พนักงานโรงงานปิ๊งไอเดียนำข้าวสารมาจัดเก็บโดยการทำให้เป็นสุญญากาศเพื่อเก็บรักษาไว้ให้อยู่ได้นาน นายวชิระเมธีพลแสนคำชาวบ้านตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทฟินิกซ์เพาแอนด์เพเปอร์จำกัดมหาชนเจ้าของสวนเกษตรสินชัยกล่าวถึงการจัดเก็บข้าวให้ได้ระยะเวลานานกว่ารูปแบบการเก็บรักษาข้าวสารของคนทั่วไปว่า หลังจากที่นำเอาข้าวเปลือกไปสีแล้วก็จะนำข้าวสารมาเก็บไว้ในกระสอบหรือถังพลาสติกทำให้ระยะเวลาในการเก็บ มีอายุจำกัดทำให้เกิดตัวมอดเข้ามากัดกินเมล็ดข้าว จึงได้เกิดแนวความคิดที่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะเก็บรักษาข้าวเอาไว้ได้นานและจะถนอมข้าวด้วยวิธีการใดให้คงคุณภาพได้นานที่สุดอย่างน้อย สามถึงห้า เดือน ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการจัดเก็บด้วย สำหรับขั้นตอนในการถนอมข้าวนั้นก็คือการนำเอาข้าวที่ผ่านการสีแล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวต่างๆนำมาใส่ถุงสำหรับการ vacuum ประมาณกิโลกรัมละ ประมาณหนึ่งกิโลกรัมต่อถุง จากนั้น นำข้าวที่ได้เข้าไปเก็บในบล็อกที่จัดทำขึ้น แล้วทำการซีลปากถุงด้วยเครื่องที่ทำให้เป็นสุญญากาศเพื่อดูดอากาศออกให้หมด ก่อนที่จะนำเอาถุงออกจากบล็อกแล้วนำมาจัดเก็บในพลาสติกส่วนเกินให้แน่น หลังจากนั้นก็จะได้ข้าวที่สามารถเก็บไว้ได้รับประทานได้นานมอดหรือแมลงกัดกินข้าวไม่สามารถเข้าไปในถุงได้ นอกจากการเก็บข้าวแบบสุญญากาศไว้ในครัวเรือนแล้ว ทางเจ้าของไอเดียนี้ก็ยังจัดเก็บข้าวแบบสุญญากาศ เผยแพร่ความรู้ให้กับชาวบ้าน เพื่อเก็บไว้รับประทานได้หลายๆเดือน ซึ่งเพื่อนที่ทำงานที่อยู่ด้วยกันเห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์จึงได้ว่าจ้างให้ทำออกขายให้กับเพื่อนๆในราคาถุงละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อหนึ่งกิโลกรัม และต่อมาได้มีภาครัฐและเอกชนสั่งทำเป็นจำนวนมาก
ก็คือผมเห็นว่า รูปแบบการจัดเก็บข้าวใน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 ครัวเรือนของของการ
จึงได้ใช้ที่นาจำนวนสองไร่
ถนอมข้าวผมเห็นคนส่วนมากก็คือมีการเอาไปสีและก็ใส่คู่ถังไว้
ปลูกข้าวปลอดสารพิษ ก่อนที่จะนำมาสีเป็นข้าวกล้องบรรจุขาย สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
คือระยะเวลาในการจัดเก็บนี่คือมันจัดเก็บไม่ได้นานครับผม
ณรงค์ฤทธิ์บัวละคร ทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดขอนแก่น
เพราะว่า คือการจัดเก็บไม่ได้นาน เพราะว่ามันจะเกิดตัวตัวมอด
รายงาน